มึงว่าควรทำไงอะ เจนี่เขาบอกออกยกชุดออกยกชุด
ไปยกชุดเหมือนกันครับ
ไปยกชุดถ้าภูมิอยู่เหรอ
อือฮึ
แล้วไอ้ภูมิอยู่ไหนอะพี่ตั้ม
ไงกูก็งงกับมันนี่ไงว่ามันก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้คุย
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
โดน nerf เหมือนเดิมเลย
อย่างน้อยสายฟ้ามาแล้วว่าเนี่ยแหละคุยได้อยู่
ไม่ได้ปรับ
ลงเลยปะ
ใช่เหรอ
เรียกทุกคนออกมาให้หมดดิ
ไปบนหลังคาเลยก็ได้ปะมันกว้างดี
สายฟ้ากูมึงคนเดียวก็พอละ
จริงจัง
ก็เดี๋ยวเราเฉลิมฉลองในการไปเนี่ยไปเปิดมั่วบ้านงานสักหน่อยเลยกัน ไอ้หล่ะคะพอ
เห็นด้วยครับผมเห็นด้วย
ครับ ไอ้ฟังหน่อยดิมึงเลิกเล่นกันดิเฮีย
ไปเจอกันข้างบน เฮ้ย ขอยืมหมวกหน่อยดิ ขอยืมหมวกหน่อย
ต้องเปิดหมดแล้ววะ บ้าเดี๋ยว
ทำอะไรกันนะพี่ตั้ม
หมวกอันนี้ไม่ใช่แฟชั่นนะ
นี่พังไงฮะ
เลข729
อ้าวโหนึกว่าหมวกแฟชั่น
ประตูเปิดให้เพื่อนเข้า เราก็ต้องล็อก
กูต้องการมึงอะแค่มึงคนเดียวก็ได้ง่ายสุดพวกมึงก็คุยได้
อะไรวะ
ปัญหาไงก็เขาจะออกเขาจะอะไรทุกคนหลายอย่างไงซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปหมด
แหนมมินทอนใครวะ
ไอ้เหี้ยแบมมึงเลิกพูดก่อนดิ มันยาวอ่อนนี่เหี้ย
โดนด่าเลยเหี้ย
แต่ไปเด็กช่างกับไอ้โดนอะ
โคขึ้นไปให้หมดดิเนี่ยใครอะไอ้ออกมาขึ้นมาเลย ไอ้หมดดิรอยเหี้ยอะไรไปขึ้นมา นี่ใครเอาหัวลิงกับแฟนเจ๊ป่ะขึ้นมาเลยไป
ทำไมมีอะไรพี่ตั้มใครจะออกอะไร
เจ๊ที่นายกเซ็ต มึงอะว่าไงมันควรเป็นไงวะกูไม่รู้ไอ้บอลมันไม่มาไงก็กูอยากให้มันเป็นมึงด้วยไง
ผมบอกแล้วผมไม่ใช่เฮด
เฮ้ย
ครับ
ใครเป็นทหารอ่ะ
ช่วยกันก่อนดิว่าไอ้เหี้ย
ก็เข้ามาช่วยอยู่แล้ว
ผมยังวะ
ไอ้ด็อกเตอร์เอารมณ์มาดิ
แค่มันก็
ไอ้ภูมิมันไปไหนวะ
873
873
แล้ว
แต่ฟ้าเล็กไหนฝากรถ
ไอ้บอสไปไหนวะ
873ครับพี่ไบร์ท
รถพี่ก่อนเล็กอ๋อนี่
รถกระชาใหม่ปะ
ใครก็ได้ใส่ไอ้บอสอยู่ปะวะไอ้บอสไม่อยู่
ยังเห็นอยู่เลย
ปัดใหม่ดิเผื่อไปขึ้นกองขึ้นเกาะ
ฟ้าคือตอนเนี้ย
ฟ้า
มึงอยู่เฉยกันดิ
ความดังฉันหน่อย
ก็คือตอนเนี้ยฝั่งไอ้ที่นายเขาก็จะออก เพราะว่าเรื่องไม่โอเคกับไอ้ภูมิ
อือฮึ
อ่ะมันก็ตอนเนี้ยก็มีอยู่สองฝ่ายแล้วก็พี่บังปิ้งอยู่ปะ
ไม่แล้วทำไมเมื่อวานให้พูดทำไมไม่พูดกันแต่แรกวะ ว่าไม่พอใจอะไร
คือเมื่อวานพูดกันไปแล้วไง แล้วเห็นว่าภูมิก็ออกแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่ไบร์ทพี่เปิดตะโกนให้หน่อยครับ
เจเน่เน่อยู่ไหนไม่เอาขึ้นมา
ก็เห็นภูมิออกไปแล้วก็เลยไม่ได้อะไรแล้วไง
อาจจะไม่มีใครรู้เพราะว่ามีผมมีพี่ตั้มมีพี่บอล แล้วก็มีพี่โนที่ไปคุยกันส่วนตัว4 คน
อืม
แล้วก็ไอ้ภูมิด้วย
อืม
ใช่
อัปเดตก่อนเจเจเจอยู่ไหนไบร์ท เรียกเขาขึ้นมาดิ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่โนเขาจะเอาไอ้ภูมิมาไปอยู่ JAK แล้ว
อืม
ใช่ แต่ว่าพี่บอลเนี่ยแหละเป็นคนขอให้กลับมา
อืม
นั่นแหละ
เจ๊อยู่ไหนอะเจ๊อะต้องเป็นคนพูดนะ พี่บังปิ้งอยู่ไหนอีกอะ พี่เลซี่เขาอยู่ปะตอนเนี้ยสายฟ้า
ไม่อยู่เขาไม่เข้าเมืองอาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้ง
รอแป๊บนึงอะเน่เติมมา
ถ้ามีอะไรก็ชนกันแม่งตรงนั้นแหละ
หัวจะปวด
ขอโทษนะสายฟ้าที่แบบเอามึงมาวุ่นวายอะไรแบบ
เฮ้ย
ไร้สาระหลายรอบอะ
เฮ้ยแนะนำแกมาอยู่ตรงนี้ดิ เนี่ย
อยู่นิ่งๆหน่อย
เคลียร์ไวสุดๆอะ กูเรียกแล้วนะ
แอคค่าด้วย
จะหาว่ากูฟอร์มบอสอีกคนไหมเนี่ย
ไม่
คือสำหรับพี่นะสายฟ้า คือสายฟ้าพูดแล้วทำได้เว้ย พูดแล้วแบบทำอ่ะ พูดแล้วทำให้เห็นอ่ะ
ไอ้ตั้มมึงเข้าใจการวางตัวกันอยู่ในแก๊งปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สายฟ้าไม่ต้องคิดอะไรแบบนั้นเลยเว้ยคนทำให้เห็นกับคนไม่ได้ทำแล้วพูด
ฝ่ายฟ้ามึงฟังนะคนไม่มีใครตรงนี้แบบเขาโอเคกับมึงหมดเลยเท่ากับที่กูฟังมานะ
เออ ตอนที่มึงพาพวกกูรอดจากหลังโรงพยาบาลที่เป็นแผนวางไปบัตรประกันน่ะกูว่าแม่งโคตรเท่เลย กูว่าถ้าให้กูฟังมันกูฟังมึงดีกว่า
เอาง่ายๆเลยนะ
ส่วนมึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึงอ่ะ
คือ
กูก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
นี่บอกเลยนะว่าฟังเสียงไม่ได้อ่ะกูแบบโคตรรักเลยนะเว้ย กูชอบแบบดีอ่ะพูดแล้วทำได้อ่ะ คือแบบแนะนำในทางที่ดีอ่ะ คือพูดแล้วทำอ่ะ แต่บางทีอ่ะคนที่แบบ คือไงอ่ะ บอกไม่ถูกว่าแบบวางตัวไม่ถูกอ่ะ แบบมาแบบนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแบบทั้งที่แบบยังไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อก่อนเราคุยระบบเพื่อนพี่น้องตั้งแต่มันเข้ามามันกลายเป็นระบบบริษัทไปแล้ว เหมือนจะต้องมาแบบกลัวหัวหน้า ว่าเงี้ยพอน้องๆมันขอส่งของมันก็มาพูดว่าก็พวกมึงอ่ะขอส่งของกันยังไม่ส่งของกันอ้าวกลายเป็นมันได้เครดิตไปอีกเหรอที่น้องๆไม่ส่งของเป็นผิดที่น้องๆอีกเหรอ กลายเป็นว่าอ๋อเป็นน้ำใจของมันที่ไม่ต้องให้น้องส่งของอีกเหรอมึงก็ฟังมันพูดเอาซะ
มันยังไม่จบอีกเหรอ
ไม่ถ้าอย่างนั้น
มันจะจบที่วันนี้แหละ
ถ้าอย่างนั้นไอ้เรื่องไอ้เรื่องนั้นที่บอกว่าเป็นน้ำใจไม่ให้น้องส่งของอ่ะถ้ามันไม่ให้ส่งก็ให้มันส่งแทนน้องจบ
เอาให้มันจบๆไปเลย
ใครไม่ทำส่งใช่ไหมเออเดี๋ยวกูทำแทนเองทำแทนเอ้ยทำแทนเองจบ
ก็คือที่พูดมาทั้งหมดก็คือไอ้ภูมิต้องออก ถ้ามีมันตรงนี้ก็อยู่ไม่ได้
ใช่ไหม
ครับ
มึงคิดดูมันจะไปกันต่อได้ไงสายฟ้ากูก็เลยเรียกมึงมาไงไอบอลมันไม่อยู่
นี่บอกเลยว่าแบบ จะพวกเสียไม่ได้อ่ะกูแบบโคตรดีอ่ะดีอ่ะดีทุกคนอ่ะกูชอบทุกคนอ่ะ
นี่โคตรชอบสายฟ้าเลยนะความคิดโคตรดีอ่ะ
จริง จริงจริง ดีทุกคนกูพูดเลยดีทุกคน โคตรโอเคอ่ะรู้สึกอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีอ่ะ
ลองคิดแล้วก็ชั่งใจดูก็แล้วกัน ไม่มีใครห้ามใครได้
แล้วมึงว่าควรทำไงอะ เจนี่เขาบอกออกยกชุดออกยกชุด
ไปยกชุดเหมือนกันครับ
ไปยกชุดถ้าภูมิอยู่อะเหรอ
อือฮึ
แล้วไอ้ภูมิอยู่ไหนอะพี่ตั้ม
ไงกูก็งงกับมันนี่ไงว่ามันก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้คุย
แค่นี้ไม่มีความรับผิดชอบเลย ดูเอาเองแล้วกัน
ใจเย็น
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะคือ ต่อหน้าอีกอย่างเว้ย ลับหลังอีกอย่างอ่ะ ประมาณนี้
มันไม่มีทางเลยว่าถ้ามันอยู่ต่อแล้วพวกมึงอยู่ด้วยอะ
แป๊บหนึ่งผมขอพูดอีกเรื่องนะ
ฟ้าใส่สุดเลยนะ
พูดไปเลย
สุดคู่ฝั่งเขาก็ คุยก่อนแล้วเนี่ยลืมแล้ว เอาให้หมด
อ่าฮะ
กูเลยอยากเรียกพี่ปังปิ้งอะไรทุกคนมาให้หมดเลยนี่ไง
มึงจะให้พูดเลยเหรอพี่ตั้ม
อะไรอ่ะจะเปิดแก๊งเหรอ
ใส่ให้หมดเลย
ไอ้ตั้ม
ไม่
ใส่ให้หมดใส่ต้องใส่สุด
วันนี้
ไอ้
วันนี้ไม่ต้องคุยกันสุดๆแล้วอะ
เอาเรื่องที่เราคุยเมื่อวานเหรอ
ตั้มไอ้บอลมาได้ปะ
ทุกอย่างทุกอย่างไอ้อะไรนะเอาใครนะ
ไอ้บอลมาได้ปะ
มันอยู่ไหนล่ะมันอยู่ไหนมันตื่นหรือยัง
อ่า
ว่ามันทำอะไรอยู่ใช่ผมก็เลยอยากแบบคุยกันอะต้องคุยกันให้แบบเหมือนมึนด่ากันไปสักชุดหนึ่งอะ สุดท้ายเดี๋ยวมันก็รู้เองว่าใครมันแบบมันจะลงกันยังไงอะ ใช่ เรื่องแซะเรื่องแกะเกาอะไรเอาแบบมั่วเอาให้เอามาหมดอะ เอาหัวข้อภูมิก่อนสายฟ้า
เฮ้ย เอาส่วนตัวผมนะผมบอกเลยว่าไอ้ภูมิอ่ะมันอยู่มานานแล้วรู้จักกับพี่บอลมา2-3 ปีแล้วนะอันเนี้ยผมขอบอกก่อนเลย
อ่ะอันเนี้ยรู้แต่คือ
อืม
การเข้ามามันก็ต้องแบบ แนะนำตัวกับคนใหม่ๆหน่อยที่เข้ามาอยู่แล้วอะแต่มันแบบไม่มี
อืม
อย่างสายฟ้าเข้ามาอ่ะสายฟ้ายังแบบเอ้ยหวัดดีเอ้ยเราสายฟ้ากับผมอยู่เลยใช่ไหมสายฟ้า มันมีไหมมันไม่มีเข้ามาสั่งสั่งสั่ง
ครับ
มันไม่ใช่อ่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะพี่บอลเป็นคนฝากคือ ระบบของแก๊งเราอ่ะมันอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่มีพี่บอลด้วยเว้ยมันเลยเป็นแบบนี้ มันไม่มีพี่บอลด้วยมันเลยเป็นแบบนี้ผมก็เข้าใจแก๊งอยู่เว้ย
อืม
ว่าตอนนี้มันเป็นยังไง
คืออ่ะกูจะพูดฝั่งเขาให้สายฟ้าอ่ะ ฝั่งมึงจะเป็นฝั่งไอ้ภูมินะเดี๋ยวกูจะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
อือฮึ
โอเคนะ อ่ะหนึ่งเลยสมมติการที่แบบว่า กูไม่รู้หรอกนะมึงจะเข้ามาหรืออะไรเก่าแก่ที่อะไรแต่ว่ามึงไม่ได้รู้จักกับกูแต่กูเข้าใจนะว่ามึงผ่านในบอลก็จริง แต่ว่าการที่วางตัวหรือว่าการที่ทำให้แบบ การเคารพนับถืออ่ะ มันก็มันคือมันควรจะมี คือมันไม่ใช่มาปุ๊บ ต้องเป็นระเบียบอย่างนี้ปั้งเดียวมั
มันเป็นไม่ได้
นพูดง่ายอ่ะมันยากมันยากแล้วการที่
อืม
ยกตัวอย่าง อันนี้ของฝั่งพี่เลซี่ด้วยพูดอารมณ์ประมาณว่าทางแล้วก็ไอ้ภูมิด้วยพูดอารมณ์ประมาณว่า เดี๋ยวมาจะจัดระเบียบให้ใหม่แก๊งไม่เป็นระเบียบแก๊งอาสัวหรืออะไรแบบเหมือนพูดเชิงว่า เดี๋ยวกูเองอะไรเงี้ยเหมือนมึงมาใหม่แล้วมึงพูดอย่างนี้เลยปุ๊บ
อืม
แล้วกลับกันคนที่ แบบอย่างพี่หยิกล่ะ
ดูแก๊งมา
หรืออย่างที่เขาอยู่กันมาอย่างคือเหมือนพูดไม่เห็นหัวคนเก่าอ่ะ แบบพูดอารมณ์ประมาณว่ามึงพูดมึงโง่อ่ะเดี๋ยวกูคุมให้ดีกว่าอะไรเงี้ยคือมัน เขารู้สึกกันอย่างเงี้ยกูพูดถูกไหม
อืมอืมอืมในความหมายใช่ไหม
อ่ะ ใช่ครับเพราะว่าการที่แบบว่าอยู่ๆโผล่มาจากไหนไม่รู้เก่าหรือว่าอะไร อันนี้เพราะว่ากูก็เพื่อนมันนะ กูก็เข้าใจแต่ฝั่งที่ฝั่งมารวมๆคืออย่างนี้คือ มันหนึ่งคือมึงวางตัวอะไรไม่ดีแต่ว่า ยกตัวอย่างก็เขาจะยกตัวอย่างมึงอะสายฟ้าเขาก็จะบอกว่าอย่างมึงเนี่ยเข้ามาหรืออะไรอะมึงก็ยัง คุยมึงอะไรมึงพูดอยู่มึงคอยพูดอยู่เสมอนะว่า เขาเรียกว่าอะไรผมมาใหม่อะไรเงี้ยแบบผมคนเก่าอะไรมึงเข้าใจในส่วนเนี้ยกูว่ามึงเข้าใจไงว่ามันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งไอ้ภูมิเนี่ยมันมาถึงมันโบ้งโบ้งโบ้งเลยแล้วก็อย่างเมื่อคืนที่เขาไม่โอเคก็คือเรื่องที่ เหมือนประมาณว่ามันพูดว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนเราต้องง้อมันขนาดนั้นอะที่คนเก่าไอ้ที่แบบคนที่อีกกลุ่มหนึ่งเหมือนว่ามันเป็นใครวะมัน
อ่าใช่ คือไม่ใช่คือพูด
ในมุมอะถึงว่ามันมาจากไหลบอลก็จริงนะ มันก็ต้องมีความรู้สึกอย่างนั้น
คือพูด คือพูดแบบว่าแบบ
แต่เน่ๆใส่พี่อีกใส่ต่อเนี่ย
ถ้ามาคนเดียวเงี้ยทุกอย่างในแก๊งแม่งเปลี่ยนหมดเลยเหมือนแบบจะแบบ เหมือนว่าแบบมาคนเดียว
ทำทุกอย่างคนเดียว
แล้ว ทำทุกอย่างทำให้แก๊งอ่ะแม่งขึ้นไปอยู่บน JAK ได้เลยอ่ะมันคิดแบบนั้นอ่ะ ซึ่งกูแบบมองว่านี่จะพูดให้ฟังนะอันนี้พี่ขอพูดแบบตรงๆเลยก็คือที่บอกว่าแบบมันอ่ะเป็นคนพูดเขาเรียกว่าคำพูดคำจาเป็นการหว่านล้อมถ้าพูดกันตามภาษาคนโตเลยก็คือเป็นผู้แบบใกล้ๆกับเซลล์เลยอ่ะเอาง่ายๆเลยอันนี้พูดกันตามจริงนะฮะมีการหว่านล้อมมีการ
ไอ้เหี้ยใกล้ๆกับเซลล์
นู่นนี่นั่นนะครับก็คืออย่างที่พี่เคยบอกก่อนที่สายฟ้าจะมาแล้วนะพี่บอกน้องๆทุกคนก่อนที่ UBT จะเข้ามาด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะถ้าส่งเงินแก๊งครบเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพอจบ story นี้เดี๋ยวพี่จะดันของคืนให้ทุกคนเลย แล้วก็จะทำนู่นทำนี่คืนให้น้องๆหมดเลยเป็นการตอบแทนน้องๆพี่เคยคุยไปแล้วที่เขามาคุยใหม่อีกรอบอ่ะก็เคยคุยใหม่อีกรอบแหละแต่คำพูดแม่งสวยหรูกว่าเดิมแค่นั้น
นี่นี่นี่
ไม่ได้ต่างอะไรไปจากสิ่งที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยอันนี้พี่พูดเลย แล้วหนึ่งอย่างที่แบบบอกจัดระบบ head หลายๆคนพี่ว่าพอตั้งแต่มี head หลายๆคนแม่ง เนี่ยเละตุ้มเป๊ะกันหมดเนี่ยไม่เห็นเหรอ
เละ อ่า
คือบางอย่างที่เขาคิดว่าเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่ขอพูดรอบเดียวเลยแล้วพี่จะไม่พูดแทรกละก็อย่างที่พี่พูดเลยว่าแบบเขาจะพูดเหมือนว่า
ครับปุ๊บ ครับครับครับพี่โทษที
ฉันผ่านแก๊งใหญ่มานะมึงลองสังเกตการพูดนะกูเป็นคนที่ชอบสังเกตมากแต่กูไม่ค่อยพูดกูจะพูดในเฉพาะที่กูได้พูดมึงลองสังเกตเขานะเขาจะบอกว่าผมอะ อยู่ในแก๊งที่มีระบบมาผมอะอย่างนู้นอย่างนี้ผมอะผ่านนี่มาผมอะผ่านนี่มาแล้วก็จะพูดเหมือนว่าคนอื่นนะแม่งคิดเหี้ยอะไรไม่ได้เลยทั้งๆที่กูเรื่องที่มึงพูดไปกูก็บอกน้องๆไปหมดละมีเรื่องใหม่ก็แค่แบ่ง head เนี่ยแบ่ง head 5 คนเนี่ย แล้วก็พอแบ่ง head มาก็เนี่ยก็พังอย่างเงี้ยแหละ เป็นการเบ่งใส่กันเนี่ยมึงเห็นไหมล่ะก็ทะเลาะกันเนี่ยอย่างเงี้ยกูเป็น head นะกูเป็นเหี้ยอะไรนะเนี่ยทะเลาะกันไปหมด ก็ลองคิดชั่งใจดูเว้ยเพราะว่าคนคนเดียวจะเข้ามาเปลี่ยนทั้งหมด กูบอกให้เลยนะถ้าศึกเนี้ย ถ้าเสียไม่ได้อะมาแล้วอะก็ยังไม่ไหวถ้าไม่มี UBT เข้ามาศึกสกอตเนี่ยมึงอุ้มไม่ได้สักตัวนะ
ใช่
นี่กูพูดจริงๆเลย เห็นความสำคัญของเขาบ้าง ไอ้เหี้ยนั่นแม่งมาใหม่กูไม่รู้หรอกว่ามึงจะผ่านที่อะไรกันมาบ้างอะ กูถึงบอกไงเมื่อวานกูถึงโมโหไงเพราะว่ากูไม่ชอบคนขี้โม้มึงลองถามน้องๆเลยกูอะไม่ใช่คนพูดเยอะกูอะจะทำเยอะ มากๆแล้วก็แม่งพูดอยู่นั่นแหละพูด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 กูถึงบอกไงว่ากูยังไม่เคยเห็นมึงไฟท์กับทีมเลยกูยังไม่เคยเห็นมึงยืนกับแก๊งเลยแม่งบอกว่าเป็น DMH รุ่นแรกใช่ครับ DMH รุ่นแรกแล้วยังไง ที่แฟมิเลียกูยังไม่เคยเห็นมันมายืนอยู่ข้างๆกูยืนอยู่ไฟท์ข้างๆกูเลยกูก็เลยโมโหครับแค่นั้นแหละอ่ะพี่ขอพูดแค่นี้พี่ขอพูดจบแล้วขอบคุณครับ
ครับพี่เน่ครับต่อ
ในส่วนตัวนี้นะ นี่ถามว่าอย่างที่บอกว่าเรารู้จักกันมาก็ตั้งแต่เราตีกันถูกปะทุกคนรู้จักนี้มาตลอด
สายฟ้า เนี่ยเตรียมโต้วาที
วันที่นี่เข้ามานี่ก็บอกแล้วเออมาอยู่ด้วยกันเออขอให้แบบทุกคนทำความรู้จักกันด้วยนะนี่
อืม
มันอยู่ที่การวางตัวคือมันมาถึงอ่ะในมุมนี่เลยนะมันมาถึงคือ อยู่ๆเหมือนเอาน้ำร้อนมาสาดอ่ะสะดุ้งทุกคนอ่ะมีใครไม่สะดุ้งบ้างอ่ะ สั่ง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  สั่งกูไม่ได้แล้วหนึ่งอ่ะกูพูดแค่นี้แหละ ไม่ใช่ว่าไม่เปิดความไม่ใช่ว่าไม่เปิดรับฟังนะ แต่มาถึงอ่ะ มันควรที่จะแบบ
เออ
เออนิดนึงให้เกียรตินิดนึง ให้เกียรตินิดนึงเนี่ยจะไม่หยิกคุมมาก่อนอย่างเงี้ยมาถึงอ่ะสั่ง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 แล้วคนที่เคยคุมก่อนนะเหมือนที่ตั้มพูดไปอ่ะ เหมือนที่ตั้มพูดไปอ่ะ
ครับ
เออมันก็เลยแบบ มันเป็นความรู้สึกที่ว่านี่ไม่โอเค ตอนหน้าพูดอีกอย่างรับหลังพูดอีกอย่างสมควรเหรอ ไอ้เรื่องตีอ่ะจำได้ปะที่พี่ที่พูดว่าพี่หยิกเป็นคนบอกให้ตีเรื่องนี้ กูแบบอะไรวะ แบบอะไรวะเลยอะ
อืม
คำพูดแบบ ไม่ไหววะ ไม่ไหวจริงถ้าต่อหน้าพูดอีกอย่างแล้วหลังพูดอีกอย่างหนึ่งอะ นี่ไม่เอากับคนแบบนี้ด้วยคนหนึ่งอะบอกแล้วว่าถ้านี่ไปนี่ไปทางเซ็ต
อืมต่อไอ้เลสกูอยากให้มึงพูดบ้าง
พูดอะไรวะ
มุมมึงไงมึงก็อยู่มานานมึงก็อยู่กูตั้งแต่แรกมึงว่าไง
อ๋อ ของกูก็เหมือนแบบกูเปรียบเทียบเคสแบบบาร์บี้เลย เหมือนกันเว้ยเข้ามา ทำความรู้จักใจเย็น
ต้องพูดว่าบาร์บี้คือเอาง่ายๆหวานใจบอลเก่า
ๆใช่
อ่ะต่อ
เขาก็เข้ามาเขาก็จะวงการวงการวงการแล้วสุดท้ายน้องๆทุกคนอ่ะแม่งไม่มีคนชอบหรอก ไม่มีใครชอบเข้ามาถึงอะสั่งหรอก คนนั่นแหละ
ถูก
ต้องใจเย็นๆค่อยๆปรับกันไป
ถูก
ทาง
ใช่
กูขอถาม
สายฟ้าอย่างเงี้ยสายฟ้าก็เข้ามาแบบเรื่อยๆแบบมาเรื่อยๆไม่ได้แบบรีบร้อนมาต้องมาปรับปรุงไง สุดท้ายแล้วคนก็เชื่อสายฟ้าหลังโรงพยาบาลทำไม่เห็นอะ ทำมากกว่าพูด หลังโรงพยาบาลคือเอาน้องๆอยู่ทุกคนอะ
ไม่อ่ะ
แม่ช็อตนี้สายฟ้าหล่อแล้วหนึ่ง
คือเอาจริงๆอะคือทุกคนอะไม่ใช่ว่าไม่พร้อมปรับตัวนะถามดีมีใครไม่พร้อมบ้างทุกคนมันพร้อมปรับตัวเพื่อให้แก๊งดีขึ้น แต่ เขามาปรับตัวผิดเขามาผิดวิธีอะ เก็ตไหม
ไม่ใช่ต้องพูดว่าเราพร้อมปรับตัวเข้าหาเขาเหมือนกันแต่เขาไม่พร้อมปรับตัวเข้าหาเรา
คือ เออใช่ใช่
ไม่มีคนละครึ่งทางเขาจะแข็ง
ใช่ไม่ ใช่อันนี้เห็นด้วยกับพี่เห็นด้วยเลย
แค่นั้น
ผมอยากถามเป็นคนหนึ่งพี่อเลนครับ พี่คิดไงกับเรื่องอย่างนี้ เพราะพี่ก็เป็นผู้ใหญ่ในแก๊ง อยู่ไหมเนะ พี่อเลน
หลับแล้วไอ้เฮียวิญญาณไบเกอร์กู
โว้ยเฮ้ยนางแดกเหล้าแดกเฮียอะไรหลับแล้ววะ
พี่ตามพี่
ว่า
พี่หลอกไงพี่ผู้ใหญ่ในแก๊ง
กูอยากให้พี่อเลนพูดก่อน
อ่ะฮะมาอะไรนะ
โอ้โห
มาแล้วมา
ผมอยาก
มึงได้ฟังไหมเนี่ยไออเลน
ฟัง
คือผมอยากให้ พี่พูดเกี่ยวกับเรื่องเนี่ย
ก็อย่างที่ทุกคนพูดนั่นแหละแต่พี่ว่าไอ้ อะไรนะไอ้ภูมิใช่ไหม พี่ก็ไม่รู้จักนะเลย มันต้องแบบเหมือนแบบต้องทำความรู้จักคนอื่นก่อนอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวพี่ไม่ได้อะไรกับมันนะเว้ยเพราะว่าพี่ก็ ไม่ค่อยได้อยู่ตอนที่มันพูดด้วยแหละ แต่พี่ว่ามันน่าจะแบบ ทำความรู้จักคนอื่นก่อนอะไรเงี้ย แต่อยู่ดีมันมาสั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยมันก็ ยากอ่ะมันยากเว้ย
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้